อ๋อ เต็มแหอีกแล้วพุ้นนะ โอ้
ม้วน อะไรไปทางพุ้น
ป๊าด เอาเลยบ่าวเคน โอ้ ป๊าด
สวัสดีครับ ผมบ่าวเคน สาวติ๊ก อีสานพอกะเทินครับ
สวัสดีจ้าพี่น้อง
เตรียมแผนมาแก้มือจากการเพิ่นก่อน
มื้อเช้าเฮามายกยอเนาะ อุ้ย ปลาเข็งเพิ่นบ่าวเคนเลย เฮามายกยอมื้อเช้านี่มันบ่เข้า ก็เลยเมือเอาที่ดักปลานี่ ไปเตรียมเหยื่อมาใส่ เอาเบ็ดซิดมานำจ้ะ สิพากันไปซิดเบ็ดปลานำ อยู่นี่ มันมีสระใหญ่อยู่นี่ เห็นคนมาซิดเต็มนึง เฮาเคยมาปีที่แล้วค่ะพี่น้อง ปลานิลน้อยหรือปลาหมอคางดำขนาดหลายหลาย
ติ๊กลงไปถ่ายได้ไหม มันคือลูกปลากดเต็มอยู่ก้อนหิน
หลายอีหลีเลย เอาบ่าวเคนนั่นนะลงไป
ดำๆ อยู่
แม่น นี่มันมาเล่นน้ำนี่
นี่
ลูกปลากดปลากระเงียงมันเป็นหนวดๆ เต็ม
โอเค ทำมันนี่ก่อน แล้วนี่ลงไปนำก่อน เหยื่อ
ใส่เหยื่อก่อน เหมือนเดิมจ้ะ ปลาแดกกับลำ
ห้อยได้ไหม
บ่ วางเหมือนเดิมมาแหละ เออ
อยากห้อย
บ่อยากห้อยบ่ เออ อยากห้อยก็ห้อย แล้วแต่บ่าวเคนโลด
กลัวมันดุดแย่งซื้อเขานี่นะ
เอาให้บ่าวเคนเตรียมเหยื่อก่อน โอ้ แล้วก็สิมาใส่ฝั่งนี้นำ ฝั่งนี้แห้งหลายลูกปลา แต่ว่านั่นแหละ ต้องมาลุ้นอีกทีว่าขนาดตัวปลากับตะข่ายเฮานี่ มันสีส่ำกันหรือบ่ มันอาจสิรอด มันเข้าไปกินแล้วมันก็มุดออกได้คือเก่าแบบนั้นนะ
กลัวตรงนี้แหละ กลัวคนรอดนี่แหละ เพราะว่า
ซิวน้อยแบบนี้เนาะ
ซิวน้อย
แต่ก็ต้องมาลุ้นนั่นแหละ กับบวกกับใส่กลางเว็นมันจะเป็นแนวใด บ่าวเคนอย่าลืมเอาหญ้าไปนำเด้อ บ่าวเคนว่าสิเอาหญ้าไอ้นี่ปกข้างบนหั่นนะ หาดิ หาดิ ถอนหญ้านะปกโลด เอาให้บ่าวเคนลงไปใส่กับบัดนี้ หลังที่สอง ใส่ข้างพุ่มไม้นี่ เออ ลงไปในหั้นแหละ นั่นแหละ
แตกก็มาแล้วบัดนี้
กลางคืนมาใหม่เนาะ ใส่กลางเว็นเบิ่งก่อน
กลางคืนน่าจะเป็นกุ้ง
เนาะ
กุ้งดำๆ กุ้งอะไรนั่นนี่
เดี๋ยวบัดระหว่างนี้เฮาไปใส่ให้แล้วก่อน แล้วเฮาค่อยไปเบ็ดเนาะ หลังที่สอง เอาวางใส่อีก พุ้นแหละว่าสิไปใส่ทางทุ่งนาพุ้นแหละ ใส่ที่ดักไว้เรียบร้อยแล้วก็สิพากันมาซิดปลา ปลานิล
โกน
โอ้ย ผู้เพิ่นมาก่อนเพิ่นเอ็ดที่ไว้คักขนาด
มี
ที่นั่ง โอ้ย สิจักเหล้าจักเบียร์แล้วผู้
มาตกปลา
มาตกปลา ชิวๆ เนาะ
เกิน
เออ นี่ดิ เหยื่อของเราก็จะเป็นไส้เดือน ระหว่างรอ ตอนนี้ 9 โมงครึ่ง เฮาสิอยู่ประมาณเต็มที่ก็เที่ยง
รู้เรื่องครับ
รู้เรื่องว่าเหยื่อเฮาหานกลางเว็นมันจะเป็นแนวใด ปลาหลายคัก แต่ก็ลุ้นอีกทีก็มันตัวน้อย มันรอด นั่นแหละ กับกลางเว็นนั่นแหละ แต่ระหว่างที่รอนี่เฮาก็บ่ให้เสียเที่ยว เฮาก็มาเลยก็
อาหารแมว
หาอาหารแมวพร้อม ปลานิลอยู่นี่ค่ะ จะได้หาอาหารให้เด็กๆ ซาคู่ปีมามันหลายนะ จักปีนี้
ปีนี้
เออ กล่าวไว้เลย มันสำคัญได้บ่าวเคนเลย
ปีนี้ยังไม่ได้มาใกล้เลย
เดี๋ยวมาลุ้นกัน อ่ะ
เตรียมอุปกรณ์ก่อน
เตรียมอุปกรณ์ก่อนจ้ะ
ตัวน้อยกว่า
บ่มีฝีมือบ่นี่
สาวติ๊กก็คือ
จัก
เอาติดเอาไปเด้
สาวติ๊กได้ผู้เดียวพี่น้อง สี่ห้าโตเลย สาวติ๊กก็เลยว่า อ่ะ บ่าวเคนมาซิดดู สาวติ๊กสิไปถ่ายคลิป เอาให้ได้เด้อ มันลากแล้วเด้อ เด้อ เคนยังไม่ได้จักโตเลยเด้ สู่คันไม้ไผ่เนาะ คันนั้นหาเงียบ บึ้ง นั่น หูตัวเบ้อเร่อเลย เด้
ขาวใหญ่
ขาวใหญ่ ใหญ่ ใหญ่มาก ใหญ่กว่าของสาวติ๊กทุกตัวเลย
ตัวแรก
ตัวแรกของบ่าวเคน ตัวแรกของที่ได้จับคันไม้ไผ่ คันนั่นน่ะเงียบ คันไม้ไผ่กินดีกว่า สาวติ๊กเอาคันไม้ไผ่เลยได้ผู้เดียว พอเปลี่ยนเป็นบ่าวเคนมั่งก็ได้คือกันค่ะดิ แปลงแล้วบ่เหยื่อ แต่ยังบ่เห็นปลานิลเนาะ
ยัง ปลานิลยังบ่เข้า
ปลานิลยังบ่เข้า หรือปลานิลเพิ่น
ลอยอยู่ไกล
แม่นผู้ เป็นฝูงอยู่ผู้พี่น้อง หัวซ่องๆ อยู่ มันลอยคออยู่ค่ะ นึกว่าปลานิลมันมักอาหารถุง
ใช่
ขนมปังค่ะเนาะ ที่สำเร็จค่ะ
ขนมปัง
ผู้เทื่อมาเฮาสิปั้นขนมปังไปหั่นแหละ เป็นก้อนเป็นก้อนใส่หมากเบ็ด
ไปนำ
รอบนี้ค่ะ มีแต่ไส้เดือน ลากแล้ว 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 พึบ เออ ให้มันดึงกันจักหน่อย มิดเลยหลังนี่ หลังนี่ ลากอีกแล้ว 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 มันดึงก็เด้อ มันจะย้อนแสงจักหน่อยพี่น้องมุมนี่ คือเป็นน้ำตาสาวติ๊ก สาวติ๊กว่ามันมืดๆ ปึ๊บ ดึงแล้ว ดึง ปึ๊บ เอ้
ย โอ้ย สมพอแหละ
เอามาเบิ่ง เอามาเบิ่ง ปลาซิว
ปลาซิวก็มา
เฮ้ย
ปลาซิวก็มาเด้อ
ดึงบักแฮงหนึ่งรุ่นขนาดเลย ดึงขึ้นมาแล้วปลาซิวเท่านิ้วก้อยนี่
ลากไปลากมาอยู่
เออ ตามเหยื่อ ตามเหยื่อ พากันเมื่อยซิดปลา แล้วปลาบ่กินเหยื่อพี่น้อง เลาะนำข้างทางบัดนี้คือเห็นบ่องนี่คือจั่งปลาบ่อนดี บ่าวเคนวะ
ข้าวนี่ เอาไปขัง เอาไปเลี้ยงเลย
หว่านแหใส่ดูหั่นนะ
นี่ปลาข้าวดิ
หืม
ลูกปลาข้าวดินี่
ลูกปลาข้าว
เอาไปเลี้ยง
โอ้โห ลูกปลาข้าวพี่น้อง จักโต
สอง
อันนี้ก็เอาเลยเด้อ หอยเชอรี่นี่
ใส่น้ำนี่ ถุงแยงมาใส่นี่
ปลากระเดิด เอาหว่านอีก หว่านอีก ให้ลูกปลาข้าว เอามือเลี้ยง มือปล่อย ปีที่แล้วหัวตัวบักใหญ่ได้เลี้ยงเลยเนาะ หันไปอีก หันมายังอ่ะ
ปลา
เด็
นี่แม่นเนี่ย
สามตัว โอ้ย มีแต่ลูกปลาข้าวบ่าวเคน เลาะหว่านลูกปลาข้าวนี่แหละมือเลี้ยงซะเลย โอ้ โดดออกก็มีบ่าวเคน
ลงก่อน
ป้า โอ้ แตกบึ้มบึ้มพุ่น บ่าวเคน ตัวใหญ่ไปแล้วพุ่น ออกจากแหบ่าวเคนแล้ว เบิ่งน้ำจนขุ่นผู้เห็นมั้ง น้องเห็นบ่นั่นน่ะ นั่นน่ะ เออ ไปแล้ว ปลาใหญ่หั่น ปาด น้ำจนขุ่น เมื่อกี้นี่หว่านอยู่นี่ เดี๋ยวกลับไปหว่านซ้ำ คือเห็นจักปลาอย่างมันขึ้นน้ำใส่ ปึกแฮงนึง บ่าวเคนก็เลยหว่านใส่
ติดกิ่งไม้
เอาออกกิ่งไม้ค่ะ
โอ้ โอ้ย ปลาออกมาแล้ว
ปลาออก <laughs> เหลือจักโตเนาะ เอาออก เออ มามือใหม่จะได้หว่านสะดวกสบาย ที่แน่ๆค่ะ ตัวใหญ่ค่ะ ออก
กิ่งเดียวเลยด้วยนะ
ฮะ
มีกิ่งเดียวเลยที่หนีมา
บอก ฮะ ค่อยๆ ค่อยๆ ลูบขึ้นมา แหนะติดใต้เบาะตลอดเลย
ปลาเต็มไปเบิด ปลาเต็มไปเบิด ปลาขี้เดิดเหรอ หรือปลาคาบของ ปลาเอียงอยู่ข้างบน
ปลาหยังก็ยาก เอาโลด
นี่มาซะก่อน
นั่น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 
ปลาขาว ปลาขาว
โอ้ มีตัวใหญ่นำ
โอ้ เต็มแหเลย
โอ้
เต็มแหเลย เต็มแหเลย
ป๊าด
มีกระสูบใหญ่ด้วย
ลูกปลาข้าวก็มีอีก ปลาก้า ปลา โอ้ย
บ่ได้ลากขึ้นมา
กะยาก กะยาก ล้างบ่ได้ดอก เอาแนวมาใส่ลูกปลาข้าวก่อน อย่ามันตุย
ใช่ เอาถุงแยงมา นั่น
เอาเปิดเลยนี่แหละ กลางทางนี่แหละ
โอ้
โอ้ เอ้า ปลาลูกปลาขาวก็ตั้งหลาย
โอ้เต็มเลย ปลาขาว
เอาไปปล่อยไปปล่อย
นี่ดิ นี่ปลาขาว
อ๋อคักขนาดเลยจังๆเลย แสดงว่าที่มันออกค่ะกระสูบได้ค่ะเนาะ
ใช่
บ่แม่นปลาโคที่สติ๊กว่าโป้ยน้ำหางไปแล้วค่ะ
เอาลูกปลาขาวกันเด้อ
เอาปลาข้าวก่อน ปลาดมาเป็นคอกเลยลูกปลาข้าวกับพี่น้องจ้ะ
เต็มเลยแหละ
เออ เอามือเลี้ยงเขา
ทิดเบ็ดนี่ก็จึกเอาจึกเอาเลยเนี่ยมุมเมื่อกี้นี่
เนาะ
เอาบ่ได้อะไร
เต็มเหอัญญะเลยบัดนี้ เลาะหว่านเหข้างทางนี่แหละบัดนี้ ก่อนที่สิไป
น้ำลงปลานี่นะ
เนาะปลาข้างปลาข้างคือว่าเขาแหละ
ง่ายดีปลาขาวเด้
ใหญ่ใหญ่ใหญ่ อีกตัวนึงอีกตัวนึง
โอ้โห
โอ้ยสอง อย่าเพิ่งตุยเด้อลูกปลาข้าวเด้อ ใส่น้ำไว้แล้ว มันมีแม่น้ำใหญ่แถวนี้เนาะมันเลยขึ้นมาหมานบักคักเลยพี่น้องจ้ะ
<laughs> คุ้มเลย
เอาปลดปลาก็บัดนี้ หวานอีกหวานอีก
ปากกา กาก็ไม่พักง่าย
ชิดเบ็ดก่อนหน้ากันดีดิ
<laughs>
เอาเก็บ
แข้งกันขาอยู่ แข้งกันขาอยู่ รอด
อู้อู้อู้บอกกินเต็มเหเลยได้น่ะนั่นนั่นนั่นอู้โดดแล้วพุ่นน่ะ
นั่นแหละ
โอ้ยเอากระดุ้งมาวางแบบอู้หุ่นปลาใหญ่อยู่พุ่น เอากระดุ้งมาวางแบบนี้
มาทัดแล้วเอาปากเงนี่แหละ เงนี่แหละก่อน
เหนี่แหละ
ม้วนก่อน
นะ
ม้วนก่อน
อ๋อ เต็มแหอีกแล้วพุ่นน่ะ โอ้
ม้วนก่อน ไล่ไปทางพุ้น
ปาด เอาเลยบอกกิน โอ้ ปาด
ปลาใหญ่ ปลาใหญ่หลายขนาดเลย
ปลาใหญ่หลายขนาด ชิดเลยบอกเคนเดี๋ยวจะติ๊กเก็บเอง มันสิลงไปก่อนสิเข่าท่อต้องไปไล่ใหม่อีกรอบเนาะ
ปลาข้าวปลาข้าว
อ๋อคุณน่ะ ปลดเลยปลดเลยเดี๋ยวสติ๊กเก็บเอง
สั่นก่อนสั่นก่อน สั่นอย่างเดียว
โดนคาดแบบนี้ห่าน สั่นเลยสั่นเลย
ลงไปพวกอะหลายอยู่แล้ว ลงมาน้ำลึกอยู่ สั่นก่อน โอ้ยปลาเข็งแม่บักใหญ่
ปลาเข็งบ่คะ
เข็งแม่บักใหญ่ เนี่ย โอ้ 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 ลูกมันหลายปลาเข็ง
หลายอีหลี เอา สาวติ๊กซอยบ่าวเคนเก็บปลาก่อนพี่น้อง เมื่อกี้นี่ปลาค่อ บ่าวเคนเอาบ่ทันอยู่ค่ะ สองโต เพิ่นบืนขึ้น ไปสิ ลูกปลาค่าวหั่นบ่ เออ ว่าเลยสิจับมือเอา
นึกว่ามันยาว
เอาไล่ไปอีก ไล่ไปอีก สิเอาแล้วบ่ เป็นไดบาดนี้ เป็นได ทันแน่
โดนทับ บ่กล้าล้างเลย นี่ดิ ปลานี่
ปลาหยัง ปลาก้า
ปลาก้า
ที่ดิ้นบึ้มบึ้มบึ้มหั่นบ่
เออ ปลาใหญ่ ล้างจักหน่อย
เที่ยงแล้วพี่น้องจ๋า เมือบัดนี้ มากู้เมือ ได้อะไรมั่ง หรือบ่ได้หยังเลย
กุ้งเข้าได้สิ
บ่ กลางคืนลงมาใส่ ฮุบเลย บ่าวเคน บ่เป็นหยัง ฮุบใส่กระสอบเลย หอยก็เมือตื่มอยู่เฮือนเลยแหละ เออ นั่นแหละ
กุ้งเข้า
ใส่กระสอบเลย เดี๋ยวมาเบิ่งอยู่เฮือนอีกทีพุ้นละ ปลาเฮาก็ได้บักหลายหนึ่งเมื่อกี้นี่ก็ได้ ขนาดกลางเว็นได้นี่ ยังมีกุ้งเนาะ กลางคืนสิส่ำใด อ๋อ ซิวพี่น้อง เด้ ซิวกับหอย เดี๋ยวค่อยมาใส่ตอนกลางคืนมันนี่ อยากได้กุ้งนี่แหละ กุ้งต้องกลางคืนเนาะ
ปลา ปลาครับผม
ฮะ เต็มเลยบ่ เอามาเบิ่ง เอามาเบิ่ง อ๋อ รอดบ่ เขย่าน่ะ
บ่
ป๊าด
ก็คือที่ซับเด้
พุ่นน่ะ จนขาว
โอ้ย
ป๊าด พอหมกเลย รอดอยู่ได้บ่าวเคน พอละ อย่าเขย่ามันหลาย ฮุบเลย ฮุบมือเทอยู่เฮือนพุ้น เออ พุ่นน่ะ โอ้ย คักขนาด แหก็ว่าหมานแล้ว แนวดักหมานอีก นี่ ทางนี้อันนี้ กลางคืนนี่คือสิหมานกว่านี้เนาะ
ใช่ใช่ กลางคืน กลางคืนบ่ค่อยเว้าแหละ
โอ้ ขี้ตม ปลาหยังอันนี้ ดิ้นดาวๆ อยู่
ปลาอีจน
ปลาอีจน
ปลาอีจน ปูปูออกก่อน มันจะกัดขาด
เออ เอาออก ลูกปลาอีจน
อีจนกับปลากด
ลูกปลาอีจน ลูกปลากด เอามือปล่อย เอามือเลี้ยง
ปลากด
บ่เห็นดอกเนาะพี่น้อง นี่ มันปลาโดเนาะ เออ ลูกปลากดอีหลีเอามือเลี้ยง
ลูกปลากด
เอามือเลี้ยง เอาลูกเข้าอันนี้ก็ เฝ้าเมือ มันสิตุย มาถึงบ้านบ่าวเคนฟ้าวเอาปลาที่มันยังบ่ตุย เอาไปปล่อยสระ
ปล่อยไว้
ระหว่างนี้สาวติ๊กกะเทปลาออก หอยกูเอาไปรวมหมู่เพิ่น นั่นแหละ ยังบ่ได้ต้มพี่น้องจ๋า มื้อเช้านี่ ได้มาแล้วก็ไปต่อเลย สาวติ๊กเทแล้วบางส่วน หลังนี่แหละยังบ่ได้เท
เก็บยาก
เหยื่อมันเก็บไว้ก่อน มันยังก็ใส่อีกระปูอยู่ทุ่งนาเฮานี่แหละ อยากมื้อใดค่อยใส่ ใส่ด้ำหลังก็พออีกระปูนี่ หลาย
เข้าคุ้มค่าอีหลีนะ
อยู่พุ่นก็จะหลายกระปูนี่ค่ะกับหอยเชอรี่นี่เด้อ
หลาย
ถ้าไปใส่กลางคืนนี่
เชอรี่
กุ้งหลังแรกฮะ ประมาณ 10-20 ตัวหลายอยู่เด้ สาวติ๊กสิหมกใส่กันโลด หลังนี้มีแต่ปลาคาบของ
เอาออกก่อน
จิกเบาๆ มันออกข้างนอก โรงเรียนเปิดเพลง พักเที่ยงพอดี ตอนเอาไปใส่ ใส่แล้วประมาณเกือบ 10 โมง 11 โมงเที่ยง 2 ชั่วโมง
2 ชั่วโมง
แต่ว่ามันก็คือว่าหั่นแหละ มันคือกลางเว็น ซิดเบ็ดอยู่ชั่วโมงนึง ได้ปลาประมาณ 10 ตัว หลังจากนั้นก็ไปหว่านแห เดี๋ยวมาเบิ่งผลงานหว่านแหบัดนี้ เอาหุบไว้ไปตากไว้ เดี๋ยวแมวเข้ากัดนี่ นี่แมวนี่ นี่ ผลงานใส่ที่ดักกุ้งดักปลาเนาะ นี่ดิ ได้หมกอยู่เด้อ นี่ดิ หลักๆ กับปลาคาบของ ซิวหลายอยู่ แต่ว่า
มันกลางเว็น
มันกลางเว็นมันระแวง มันบ่ค่อยเข้า มาเบิ่งผลงานนี่ เอาออก เอาปลา เอามาปลาข้าวค่ะ เอาไปใส่ เอามารวมหมู่ มันตุยพี่น้องจ๋า สรุปแล้วเลย
ค่อยเอาถังใหญ่ๆ ไปใส่
มื้อใหม่ก่อน มื้ออื่นก่อน
รอดอยู่ สองตัว เอาไปปล่อยเลย นี่ อ๋อ คิด หนองน้อยๆ นะ ปลามันก็เต็มอยู่นะ
เออ นี่ปลาหยังยังบ่ตุยมั้ง
ปลาเข็ง
ปลาเข็งเอาไว้ปิ้งเด้
เข็งตัวเดียว
ลูกปลาขาว ปลาหยังอีก ปลาก้า ปลากระสูตัวใหญ่ ที่เหลือก็เป็นปลาขาว
ปลาขาวใหญ่ก็ได้ นี่รุ่นนี้
โอ้ย หมานหมานหมาน เกินคาด เกินคาด ดิ เหลือจากอาหารเด็กๆ สาวติ๊กสิเลือกเอาปลาขาวใส่ค่ะ ไปเอ็ดปลาส้ม ปิ้ง ปลาเข็ง ปลาสูปลาก่าพวกนี้ค่ะ เนาะ บ่าวเคนเนาะ
ใช่
ที่เหลือสิเอาไปเอ็ดปลาส้ม
หมานบักคัก
ของ
หมกนึง อันนี้ก็ได้
อันนี้ก็ได้หมกนึงหั่นดิ โอ้ย ใส่ข้าวเหนียวด่วน หมานจ้ะหมาน เลือกออกบ่าวเคนมาไว้พี่ ขัวได้บ่นี่ ซอยกันขัวปลาได้นี่ เป็นทั้งอาหารคนและอาหารเด็กๆ หมานหมานหมาน หอยก็มื้อเช้านี่เดี๋ยวสิต้มไว้ เออ อ่ะ คลิปนี้ก็ลาพี่น้องละจ้า หมานคัก มื้อใหม่ไปอีกเนาะบ่าวเคนเนาะ
แม่น ไปอีก
ก่อนที่ฝนสิมา น้ำหลายเลย แต่ว่าหักปลาหลายมุมค่ะเนาะ
ใช่ ใช่ ปลายังหลายอยู่ ยังเอาบ่หมดดอก แม่น เปิดมากี่รอบนึง
แม่น
เอาครับ คลิปนี้ฝากเพียงเท่านี้ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจหน่อยด้วยครับ แล้วพบกันคลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
มาครับ โอ้ย แม่ต่อมาแล้ว